อ่ะภูเขากับต้นน้ำพี่มีไข่ปิ้งมาฝากด้วยนะ
พี่แววครับภูเขาขอกินในไข่แดงนะครับ
ต้นน้ำก็อยากกินแต่ไข่แดงค่ะ
อ้าวงั้นอย่างนี้พี่ก็ต้องกินแต่ไข่ขาวแล้วสิ
พี่แววครับไข่แดงหรือไข่ขาวอย่างไหนมีประโยชน์มากกว่ากันครับ
ต้นน้ำว่าไข่แดงค่ะ
พอดีลุงมีไข่อยู่ตรงนี้พอดีเลย นะอ้าวเราสองคนเนี่ยลองทายกันดูกันแล้วกันนะ เนี่ยถ้าคุณลุงเนี่ยจะลองตอกไข่ออกมานะ ในไข่เนี่ยถ้าจะเทียบกันระหว่างตัวไข่แดงกับไข่ขาวไข่ขาวเนี่ยจะมีโปรตีนมากกว่าไข่แดง ส่วนไข่แดงเนี่ยจะมีไขมันมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะแล้วก็จะมีวิตามินอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกกินเนี่ยเราควรจะต้องกินทั้งสองอย่าง
พอเราทานไข่เข้าไปแล้วจะมีลูกเจี๊ยบอยู่ในท้องเราหรือเปล่าคะ
ไม่หรอกจ้ะต้นน้ำเพราะว่าไข่ที่เรานำมารับประทานเนี่ยนะเป็นไข่ที่แม่ไก่ออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้รับการผสมกับพ่อไก่เราเรียกว่าไข่ลมก็คือไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตเป็นลูกไก่ได้แต่ว่าถ้าเกิดไข่ที่นำไปผสมกับพ่อไก่แล้วเนี่ยเมื่อเรานำไปฟักก็จะได้ออกมาเป็นลูกไก่ซึ่งเราเรียกว่าไข่เชื้อหรือว่าไข่ฟักยังไงล่ะ
แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าไก่เนี่ยมันมีปีกเหมือนนกแต่ทำไมมันบินไม่ได้เหมือนนก
พ่อตัวอ้วนค่ะ
อืม
เพราะมันกลัวความสูงมั้ง
อืมช่างคิดจริงๆเลยนะภูเขาไก่เนี่ยมีปีกเหมือนนกก็จริงนะแล้วก็มีโครงกระดูกอกแล้วก็โครงกระดูกเชิงกรานที่ขนาดใหญ่แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบาแต่ว่าเราจับไก่เนี่ยมาเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหาอาหารก็เลยไม่ต้องเดินทางไปที่ไกลๆหรือว่าบินขึ้นไปที่สูงๆไก่จึงมีการปรับโครงสร้างทางร่างกายทำให้บินไม่ได้หรือว่าบินได้ในระยะที่ต่ำๆยังไงล่ะ
เออแล้วภูเขารู้ไหมว่าไก่ชอบกินอะไรมากที่สุด
ข้าวเปลือกไหมครับ
ไส้เดือนค่ะ
อืม ถูกเลยไก่เนี่ยชอบกินไส้เดือนชอบกินปลวกกินแมลงต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนให้กับไก่ด้วย
ต้นน้ำเคยเห็นไก่จิกเมล็ดข้าวแล้วกลืนเลยมันไม่ต้องเคี้ยวหรอคะ
ต้นน้ำว่าไก่มีฟันหรือเปล่าไม่มีฟันใช่ไหม พอไก่กินเมล็ดข้าวเข้าไปปั๊บมันก็มาใส่ไว้ที่คอก่อนไปเก็บที่คอ จากคอเนี่ยก็ส่งต่อไปยังกระเพาะอาหาร จากกระเพาะเนี่ยมันส่งไปอีกทีหนึ่งเป็นกระเพาะที่สามหรือเขาเรียกว่ากึ๋น เอาไว้คอยบดอาหารแทนฟันเนี่ย แล้วในกระเพาะที่สามในกึ๋นเนี่ยมันก็มีทรายมีเมล็ดกรวดที่ช่วยในการบดอาหาร
โอ้โหอย่างนี้นี่เองนะคะแววก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ากึ๋นก็คือกระเพาะอาหารนั่นเอง
แล้วมีใครรู้บ้างว่าไก่เนี่ยมันมองเห็นสีอะไรเวลาเขามองอะไรต่ออะไร
สีเหลืองค่ะ
แววว่าน่าจะเป็นสีขาวดำนะคะ
คุณลุงเฉลยหน่อยครับ
ถ้าอยากจะรู้เนี่ยลองไปอ่านดูในหนังสือสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชนเล่มที่ห้ายังมีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกเยอะเลยเช่นว่าเอ๊ะทำไมลูกเจี๊ยบออกมาจึงมีขนฟูๆแล้วทำไมไก่มันว่ายน้ำไม่ได้
ต้นน้ำขอยืมไปอ่านกันนะคะ
พี่ภูขอด้วย
อ้าว
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ